ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนนะครับเวลา 2 ทุ่มเจอกับพี่บุญรวียมจินดาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ ประเด็นของเราในวันจันทร์นี้นะครับชื่อตอนว่า อเมริกาแผนลึกบีบหนูท่อหลุดนายกอ่ะยังไงอะครับ
คือมันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน หลังจากที่ สหรัฐอเมริกาไม่ค่อยปลื้ม ที่นายกหนูเนี่ยได้เดินทางไปปักกิ่ง แล้วก็ได้รับ เรื่องของการสั่งข้าว 500,000 ตันจาก ปักกิ่ง ก็เลยทำให้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชักไม่ค่อยพอใจ เพราะว่า นายกอนุทินไปต่อรอง เรื่องภาษี 19% ท่านก็บอกพอแล้วแค่นี้ ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับ สนธิสัญญาสันติภาพ ตอนหลังท่านก็กลับคำไง โดนัลด์ทรัมป์กลับคำว่ามันไม่เกี่ยวกัน ก็ 19% ก็ยังเหมือนเดิม แต่เรามาเทียบ เรื่องปัญหาต่างๆ ที่เป็นเบื้องลึก ที่จะทำให้อเมริกาเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
อ้าว
ให้เป็นกลุ่มของเขา ให้เป็นพวกของเขา
อุ้ย อุ้ย จะเปลี่ยนให้เป็นคนของเขาอ้าวแสดงว่านายกหนูไม่เป็นคนของเขาแล้วใครเอ่ยที่เป็นคนของเขาอ้าวต้องฟังพี่บุรพีต่อแล้วครับ
พรรคของเขาก็คือสามกีบนั่นแหละพรรคส้มนั่นแหละ
อุ้ย
ที่เขา ให้การสนับสนุนโดย อุปการะโดยมูลนิธิจากสหรัฐอเมริกา หลายมูลนิธิตอนเลือกตั้งไง เมื่อคราวที่แล้ว แล้วคราวนี้ ก็มีท่าทีว่าเขาจะสนับสนุนต่อไป อันนั้นเป็นเรื่องของ ไม่นานนี้คือการเลือกตั้งที่จะมีเกิดขึ้น แต่ทีนี้เอาวันนี้ดีกว่า เอาวันนี้ดีกว่า คือปัญหามันเกิดขึ้น จากการที่ นายกอนุทินเนี่ยประกาศฉีก สัญญาสันติภาพ การฉีกสัญญาสันติภาพเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของหลายๆคนว่าเฮ้ยดีนี่ว่า ฉีกแม่งไปเลย มันวางกับระเบิดแล้วเอาของใหม่มาวาง อีกหลายคนเขามองอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขามองว่าฉีกสัญญาสันติภาพเนี่ย จริงอยู่มันดีบางข้อและมันไม่ดีบางข้อเพราะสัญญาสันติภาพ หนึ่งในข้อตกลงนั้นก็คือปราบสแกมเมอร์
อืม
เมื่อฉีกแล้วสแกมเมอร์ก็ไม่ได้รับความร่วมมือในการปราบ เพราะมันอยู่ในสัญญาสันติภาพ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเขามองว่าไทยไม่สามารถจะปราบสแกมเมอร์ได้ ถามทำไมว่า ทำไมเขามองว่าปราบไม่ได้ เพราะข่าวลือแพร่สะพัด ที่ออกมาจากทำเนียบขาวบอกว่ายังมีรัฐมนตรีสีเทาอีก2 คนในรัฐบาลชุดนี้ <laughs> กล้าปลดไหม กล้าปลดไหม แล้วมันจะนำไปสู่การคว่ำบาตรในอนาคตวันข้างหน้าก็ได้ นี่เป็นเรื่องที่พวกเราเป็นห่วงกัน เป็นห่วงกันผมถึงฝาก ท่านนายกรัฐมนตรีเฉินซีเหยา คือนายกรัฐมนตรีอนุทิน ซึ่งเวลานี้กลายเป็นหนูท่อไปแล้ว นะเพราะหนูท่อนี้ฉลาดนะ ฉลาด ท่านฉลาดพูด ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ความจริงใจของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีกับประเทศไทยเลย ความจริงใจของอันวาอิบราฮิมประธานอาเซียนหรือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียไม่ได้มีความจริงใจกับเราเลย จริงใจกับกัมพูชามากกว่าครับเมื่อวานก่อนผมเห็นให้สัมภาษณ์นายกอันวา ได้โพสต์ใน Facebook ชื่นชมกัมพูชา ว่ายึดแนวทางสันติภาพในการแก้ปัญหาชายแดน แล้วออกมาย้ำนะว่ามาเลเซียจะยังคงมีบทบาท เป็นผู้อำนวยการความสะดวกที่ยุติธรรมและความร่วมมือ จริงๆแล้วเนี่ย สหรัฐอเมริกาก็ดีมาเลเซียก็ดีไม่ควรเข้ามายุ่ง ไม่ควรเข้ามายุ่งกับเรื่องของสองประเทศของเรานี่ นะ มันเป็นทวิภาคี นะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของสองประเทศที่ตกลงกันเมื่อตกลงกันไม่ได้
อืม
เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็ต้องว่ากันไป ก็ต้องว่ากันไป
ครับ
นะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านสีจิ้นผิงได้พูดกันตอนที่ มีเสด็จไปที่นั่นนะครับแล้วก็สีจิ้นผิงได้ออกมาแถลงทีหลังเนี่ยประมาณว่าเรื่องของกัมพูชากับเรื่องของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแบบเป็นเรื่องของทวิภาคีก็คือจริงๆก็คือแอบดักตบอเมริกากับมาเลเซียนิดนึงฮะว่าไปสารแหน่ไปยุ่งกับเขาไปสทลฮะและจริงๆคุณอันวาเนี่ยหลายครั้งที่เราเห็นนะครับพี่บุรวีฮะว่ามีท่าทีลำเอียงไปทางกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดชื่นชมฮุนมาเน็ตชื่นชมฮุนเซนว่าใฝ่ฝันสันติภาพ
ครับ
มึงควรจะตำหนิกัมพูชาไหมเพราะแอบมาวางทุ่นระเบิดอยู่คืออันวาเนี่ยยังไงฮะพี่บุรวีอยากด่าให้มันหนักๆเลยอะฮะ
คือจำเสียงคลิปได้ไหมถ้าใครดูเสียงคลิปอันนี้ มีการเปิดคลิปเสียงมัดตัวพันตรีชุน ซึ่งเป็นทหารเขมร ไอ้คนนี้แหละครับที่สั่งวางทุ่นระเบิด PMN2 ที่ช่องบกคนนี้แหละครับ แล้วเป็นทุ่นระเบิดใหม่ หลักฐานมันชัดเจนแล้วสหรัฐอเมริกา ยังจะไปยืนเคียงข้างเขายังจะไปเข้าข้างเขาอันวาซึ่งเป็นประธานอาเซียนไม่ยอมวางตัวเป็นกลางท่านอนุทินก็ทำอะไรไม่ถูกไง แต่สิ่งที่ท่านพูดไปนะฉีกแม่งเลยนี่ถูกใจคนไทยครับ ถูกใจคนไทย แต่สิ่งหนึ่งนั้นที่ผมเข้าใจและหลายท่านเป็นห่วงก็คือเรื่องของสแกมเมอร์ เรื่องของสแกมเมอร์เราก็พยายามปราบเราก็พยายามทำจับได้ก็ต้องเยอะแยะจับได้ก็ต้องมากมายแต่ คนใกล้ตัวของนายกมีใครบ้างมีจริงไหม ที่ทำเนียบขาวเขาปล่อยข่าวนี้ออกมามันมีจริงหรือไม่ ที่บอกว่ามีรัฐมนตรีสีเทาอยู่2 คน ผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อแต่มันเป็นข่าวในโซเชียลไง เมื่อมันเป็นข่าวก็ต้องไปพิสูจน์กันให้มันชัดอย่าให้มันเสียชื่อเสียเสียงถ้ามันมีจริงท่านกล้าปลดไหม เพราะวันนี้มันเป็นประเด็นจากสื่อถามนักการเมืองทั้งหลายคนและถามผู้คนอีกมากมายว่าท่านกล้าไหมที่จะปลดนักการเมืองสีเทาพวกนี้ นี่ทั้งหลายทั้งปวงที่อเมริกาเขากังวลเรื่องนี้ยังไง เมื่อเขากังวลเรื่องนี้ เขาก็พยายาม นะที่ปูทางที่จะเอาพรรคการเมืองของเขาเนี่ยเข้ามาดูแลประเทศซึ่งเราไม่ได้ปลื้มนะกับพรรคการเมืองนั้นซึ่งมีปัญหาเรื่องสถาบันเราไม่ได้ปลื้มเลยครับจีนเองเวลานี้ก็ไม่ได้ปลื้มกับฮุนเซน ไม่ได้ปลื้มกับฮุนเซน นะเพราะ เขาก็มีคน ที่จีนได้เตรียมไว้แล้วว่าจะให้ขึ้นมาแทนฮุนเซน นั่นก็คือหม่อมหลวงนโรดม จักราวุธ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคฮุนซินเป็กคนนี้จะมาแรงแล้วก็เป็นทายาทขององค์ ศรีหนุ ซึ่งคนกัมพูชาก็รักสถาบันอยู่แล้วจีนเขาฉลาดครับ เขาวางตรงนี้ไว้ เขาวางไว้นะครับฉะนั้น ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไทยเรากับกัมพูชาเนี่ยยังไงก็ตัดกันไม่ขาดตัดกันไม่ขาด ไม่มีทางเลยครับ ที่จะไปเอาชนะ
พี่ เดี๋ยวก่อนนะ คือผมเนี่ย หงุดหงิดกับคำว่าไทยกับกัมพูชาตัดกันไม่ขาด เป็นประเทศเพื่อนบ้านย้ายหนีกันไม่ได้ จริงๆมันตัดกันขาดได้นะฮะ จริงๆย้ายหนีกันไม่ได้ แต่ว่าตั้งกำแพงแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ 100% เลย ถ้าเพื่อนบ้านมันชั่วมันเลว มันไม่จริงใจเนี่ย เราสามารถตัดความสัมพันธ์กับมันได้ คือไม่ต้องติดต่อเลยเลย ก็ต่างคนต่างอยู่ เหมือนกันเราอยู่บ้านนะฮะพี่ และข้างบ้านมันไม่ดี แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน ต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยวกัน มึงปีนรั้วเข้ามากูยิงมึงเลย เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นผมเบื่อกับคำพูดของนักวิชาการประมาณว่าเพื่อนบ้านย้ายหนีกันไม่ได้
เอางี้
ก็ไม่ต้องย้ายหนีก็ต่างคนต่างอยู่คือพี่บุรวีกำลังจะบอกว่าสาเหตุที่ประเทศไทยเราเนี่ยเรารบกับกัมพูชาแล้วไม่ชนะเบ็ดเสร็จจนกระทั่งแม่ทัพกุ้งที่พี่บอกว่ามันเป็นกุ้งอบเกลือเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากนักการเมืองสีเทาใช่ไหม
ใช่มันเกิดมาจากนักการเมืองสีเทา และมันเกิดมาจากกลุ่มทุนที่เขาไปปักหลักปักฐานอยู่ที่นั่น เราไม่สามารถจะรบอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ ก็ต้องเป็นความร่วมมือส่วนหนึ่งคือยังไงก็ยังคบกันอยู่ในเรื่องของการค้า ยังไงก็ยังคบกันอยู่เรื่องของการค้าการขาย ที่เราเคยพูดกันว่าปิดสายการบิน พรมแดนปิดแล้วสายการบินก็ปิดไม่ได้ นะเรือเดินสมุทรก็ปิดไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากคุยกัน นะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องสวดมนต์นั่งสวดมนต์ เพราะคุยกันมันคุยไม่รู้เรื่องแล้ว สัญญาสันติภาพมันไม่มีความหมายแล้วแล้วจะทำยังไงอ่ะ มันไม่มีทางที่จะทำยังไงสแกมเมอร์ก็เต็มไปหมดในกัมพูชาทำไม่ได้มันก็นั่งเครื่องบินมาทำในประเทศไทย นี่คือปัญหา มันเป็นปัญหาครับ เมื่อเป็นปัญหาอย่างนี้ประเทศที่เขาเป็นมหาอำนาจเขาก็มอง เขามองจนเกิดแผนลึกขึ้นมาแผนลึกขึ้นมาซึ่งตอนนี้ การเมืองเรามันไม่ปกติ หลังจากท่านนายกอนุทิน กลับมาถึงเมืองไทยรู้สึกกลับวันนี้มั้ย หรือพรุ่งนี้เช้าผมก็ไม่ทราบได้ นะก็ไม่ทราบได้ ก่อนจะกลับมานี่มันมีข่าว ว่าฝ่ายค้านเนี่ย จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหลายคนบอกเฮ้ยไม่กล้าเปิดหรอก ผมดูข่าววันเนี้ยเขาท้าเลยครับ คุณโสพลสารามท้าเลยให้อภิปรายมาตรา152คือไอ้152เป็นการอภิปรายโดยไม่ลงมติ แต่ถ้า
อืม
151เป็นการอภิปรายโดยการลงมติ ไอ้152ก็คือด่าฟรีไง ทีนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็แยกเขี้ยวขู่ฟอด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  หลังจากเปิดสภาจะยื่นซักฟอกแน่นอนนี่ตามข่าว นะจะยื่นซักฟอกแน่นอน นะพรรคส้มจะร่วมสังฆกรรมหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของเขา โนสนโนแคร์ นะ ภูมิใจไทยเขาบอกกลัวซะที่ไหนอะนะเด็กเนวินบอกว่าเอาเลยยื่นมาเลย นะการยุบสภาเนี่ย ก็จะยุบหนีหรือไม่หนีก็อีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ขอสู้ ฉะนั้นเรื่องนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเปิดสภาวันที่12เดือนหน้าคือเดือนธันวาคม
ครับ
คือมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวพอยื่นไม่ใช่เขา จะเปิดอภิปรายได้เลย คุณอนุทินก็บอกแล้วว่า31ไม่เกิน31มกรามันมีเวลาน้อยแต่การที่จะยื่นเนี่ย ก็คือยื่นเพื่อที่จะหาเสียงหรือด่าฟรี แต่เวลาเนี้ยทางโพลหลายโพลมันทำให้เสียงของ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตกต่ำเรื่อยราดเลยครับตกต่ำติดดิน เขาก็พยายามที่จะถีบตัวเองขึ้นมาให้เป็นที่หนึ่งที่สอง ตอนนี้เขามาอยู่ที่สี่ที่ห้านู่นน่ะ ในขณะที่ภูมิใจไทยหัวบันไดไม่แห้งเลยครับ เขาใช้โมเดลของคุณทักษิณตอนที่เป็นพรรค
ไทยรักไทย
ไทยรักไทย รวมพรรคการเมืองต่างๆเข้ามา รวมพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาเป็นพรรคเดียว คือพรรคตอนนั้นไทยรักไทยเป็นพรรคเดียวจนได้เสียงข้างมาก377เสียงไง เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ใครจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรไม่ได้เลยเสียงไม่พอประชาธิปัตย์เสียงไม่พอที่เป็นฝ่ายค้านในตอนนั้น นี่ก็คือโมเดลเดียวของ ภูมิใจไทย เขาเดินตามรอยนายใหญ่ ซึ่งเวลานี้เขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จนะ ถามว่าเพื่อไทยรู้ไหมเขาก็รู้แต่เขาไม่กล้าพูด เขาก็ยังบอกเขายังเป็นที่หนึ่งอยู่ เขาก็พยายามที่จะ เก็บความบกพร่องของรัฐบาลชุดนี้ออกมา อย่างเช่น ข่าวลือที่บอกว่ายังมีสีเทาเป็นรัฐมนตรีอยู่อีกสองให้เอาออกไป สองเรื่องการปราบสแกมเมอร์ไม่สำเร็จ สาม เรื่องชายแดนต่างๆ ที่มีปัญหากับกัมพูชา จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย อย่างเดียวหรอกครับต้องโทษพรรคเก่าด้วยคือเพื่อไทย คือเขามีเวลาแค่เดือนกว่าเท่านั้นเอง นี่เราพูดด้วยความเป็นธรรมนะเขามีเวลาไว้แค่เดือนกว่า นะจะทำให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คงยากสแกมเมอร์ก็มีเวลาน้อยนิด แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้ประชาชนก็งุนงงสงสัยว่าเฮ้ย ตำรวจมันเป็นสแกมเมอร์หรือตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กันแน่วะตอนเนี้ย ผู้คนสงสัย จากสื่อต่างๆที่ออกมาบอกเฮ้ยมีเส้นทางการเงินไปถึงตำรวจที่นู่นที่นี่ที่นั่น มันทำให้ประชาชนหมดหวังอ่ะ
ครับ
มันทำให้ประชาชนหมดหวัง นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของประชาชนตอนนี้ นี่แหละที่มันจะทำให้ท่านนายกหนู ตกท่อเอาง่ายๆ นะแต่เขาบอกว่าถ้าไม่อยากตกท่อก็ปลดออกไปสักสองคนรัฐมนตรีที่เป็นสีเทา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสีเทาจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่า มันก็เป็นข่าวมาเขาบอกเฮ้ยรอดมาจาก ไวท์เฮาส์ซึ่งเราก็ไม่รู้มันรอดมาตรงไหนยังไงอะไรนี่เราก็มาเล่าให้ฟังพูดให้ฟังเป็นภาพรวม นะแล้วเราช่วยกันสังเกตช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ ให้รู้เพราะบ้านเมืองตอนนี้มันเป็นระยะที่ หัวเลี้ยวหัวต่อ หัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างคุณธรรม กับความดีงาม หัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ถ้าคุณธรรมมันลากยาวไปให้ประชาชนมีคุณธรรมให้นักการเมืองมีคุณธรรมไปถึงการเลือกตั้งเราค่อยสบายใจแต่ถ้ามันลากต่อไปถึงความอุบาทชาติชั่วในตอนเลือกตั้งใช้เงินจากสีเทาใช้เงินจากสแกมเมอร์ที่โกงเข้ามาที่เขาแปลว่าผู้หลอกลวงเนี่ย บ้านเมืองมันจะไปยังไงครับ อันนี้น่าคิดนะท่านนายกอนุทิน
ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ทีนี้มีคำถามจะถามพี่บุญวีนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้พี่บอกว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยใช้โมเดลเดียวกับคุณทักษิณในสมัยไทยรักไทยเนี่ยคือดูดพรรคต่างๆเข้ามา ตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสว่า ตบบ้านใหญ่หรือว่าหลายๆคนเนี่ยดูดเข้ามาอยู่ในพรรคภูมิใจไทย แต่ผมสังเกตว่าหลังๆมานี้ในภูมิใจไทยเนี่ยมันไม่ใช่ดูดบ้านใหญ่อย่างเดียวนะครับมันดูดขยะเข้ามาด้วย มีหลายคนนักการเมืองหลายคนเนี่ยที่เหมือนขยะอะฮะแล้วก็แอบเข้ามา อยู่ในพรรคภูมิใจไทย พี่บุญวียังไงฮะ ตอนนี้คือครูใหญ่หรือว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาดูดหมดเขาไม่ กรองหรอฮะว่าอันไหนเป็นอันไหนคือสสน้ำดีอันไหนเป็นสสขยะเป็นขี้เปียกอะฮะ
คือตอนนี้มารวมกันก่อนเขย่ารวมกันก่อน แล้วพอถึงยุบสภาให้มีการเลือกตั้ง ผมจะถามว่าคุณจะจัดยังไงให้ใครลงยังไงมันซ้อนกันหมดไง จังหวัดมันซ้อนกันหมดเขตมันซ้อนกันหมดคุณจะเอาใครลงไอ้คนที่ได้ลงก็ยิ้มย่องผ่องใส ไอ้คนที่ไม่ได้ลงก็ออกมาด่าข้างนอก ผมว่ามันเละนะท่านนายกอนุทิน มันเละใครก็มุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทยไปภูมิไทยภูมิใจไทยเพราะเป็นพรรครัฐบาลไง นะมันก็จะทำให้พรรคท่านเละจนถึงวันนี้ท่านเป็นพรรครัฐบาลท่านจ่ายคนละครึ่งเฟสหนึ่งไปแล้ว 2,000 ให้เพิ่มไป 2,000 เป็น 4,000 คนใหม่เอาไปเลย 4,000 ท่านคิดว่าจะได้เสียง จากประชาชนไม่แน่ซะแล้ว ถามว่าทำไมไม่แน่ซะแล้ว ก็ไปดูโพลต่างๆ ท่านได้ที่หนึ่งไหมไม่มีที่หนึ่งสองที่สองก็ไม่ได้ที่สาม ก็ไม่ได้ ท่านอาจจะบางแห่งมาที่สามที่สี่นู่นน่ะมันไม่มีทางขนาด พรรคการเมืองที่เป็นพรรครัฐบาล แล้วไปสู่การเลือกตั้งยังสอบตกเลย มันไม่สามารถจะไปบังคับผู้ว่าราชการจังหวัดได้ข้าราชการต่างๆได้ ไม่สามารถที่จะไป control ได้เลย นะอย่าคิดว่าเอาเงินไปแจกแล้วจะชนะไม่ใช่ซะแล้วเพราะประชาชนเวลานี้เขาฉลาดนะครับ
อะ
เขาฉลาดนะครับ ฉะนั้นแผนลึกอันนี้มันมีหลายแผนอย่างที่ผมมาเล่าให้ฟัง
เอาเงินไป ครับเอาเงินไปแจกก็อย่าคิดว่าชนะนะครับเพราะว่ามันแจกกันหลายพรรคเหลือเกินนะฮะเงินสแกมเมอร์ทีนี้ เมื่อกี้พี่บุญรวีบอกว่าในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันมีรัฐมนตรีสีเทาอยู่2คนปัญหาก็คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ารัฐมนตรี สีเทาเนี่ยมันเป็นใครแล้วก็มาจากพรรคไหนแต่ประชาชนก็ลังเลแล้วก็สงสัยว่าทำไมการปราบสแกมเมอร์ของท่านนายกเนี่ยมันชักช้าเสียเหลือเกินยิ่งช้าคนก็ยิ่งมองว่าเอ๊ะหรือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นพรรคสีเทาด้วยมันเป็นภูมิใจเทาด้วย ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีเสียงปรับไปนี่มันนิดนึงนิดนึงนิดนึงและเสียงมันจะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งถ้านายกอนุทินยังไม่สามารถที่จะจัดการสแกมเมอร์แบบว่าจับตัวใหญ่ๆจับตัวเบิ่มๆจับตัวตำรวจที่เกี่ยวข้องจับตัวข้าราชการสีเทาที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งสสสัก 5-6 คนรัฐมนตรีสัก 1-2 คนออกมาให้ประชาชนเห็นนะครับพี่บุญวีมองอย่างไรฮะ
คือ ขนาดไอ้ชนพัฒน์นะ เส้นทางการเงินก็รู้ ถูกตั้งข้อหา อะไรเรียบร้อยแล้ว ยังนั่งเป็นผู้ทรงเกียรติอยู่ แล้วแถมยังออกมาคุย ผมจะเคลียร์ให้จบคราวหน้าผมจะเป็นรัฐมนตรี <laughs> เขามั่นใจขนาดนี้นะถ้าถามผมว่าเขาได้เป็นไหมเขาได้เป็นครับ คราวหน้าเราจะมีรัฐมนตรีที่มาจากสแกมเมอร์ คราวหน้าเราจะมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากสแกมเมอร์ถ้าพี่น้องประชาชนไม่รู้สี่รู้แปดไม่เข้าใจว่าบ้านเมืองจะเดินไปทางไหนมันจะเป็นอย่างที่ผมพูด เพราะเงินยังไงล่ะ
ครับ
เพราะเงิน
คือ
ที่มันได้มาฟรีๆอ่ะ เขาไม่ได้ซื้อเสียงกัน300 500แบบแต่ก่อนแล้วนะ อย่างต่ำหัวละ 3,000 ผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกันก็ไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มันนี่เงินกูได้มาฟรีๆกูโกงเข้ามา
อืม
แล้วกูก็ให้พวกพรรคการเมืองไปนะจนเป็นที่รู้กันอยู่ในใจก็รู้กันหมดเราพูดไม่ได้พูดก็ถูกฟ้อง
อืม
พูดก็ถูกฟ้อง
อ่ะ เงินที่เอามาแจกพี่บุญวีบอกว่าไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่หรือเงินที่เขาทำมาหากินด้วยการสุจริตจริงๆเงินเขาเนี่ยก็มาจากชาวบ้านที่โง่ๆที่หลงเป็นเหยื่อสแกมเมอร์นั่นแหละเอามาแจกเงินชาวบ้านเอามาแจกชาวบ้านรู้ตัวไหมชาวบ้านน่ะรู้ตัวไหม
ใช่
คำถามว่าเอ๊ะถ้าสสชนภัทรเขาบอกว่าเขาเคลียร์ได้แล้วเขาจะเป็นรัฐมนตรีผมว่าเอาตำแหน่งอย่างนี้ละกันตำแหน่งที่เหมาะกับคุณชนภัทรเนี่ยคือผมว่ามี2ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งคุมพวกเรื่องเกี่ยวกับการพนันด้วยกับเรื่องหรือรัฐมนตรีดีที่คุมเรื่องเกี่ยวกับเว็บต่างๆนานาก็ให้คุณชนภัทรเป็นไปเลยแล้วกันไหนๆแล้วก็ให้มันสุดซอยกันไปเลยดีไหมฮะพี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด
คือผมไม่อยากดูถูกดูแคลนท่านนะ ท่านอาจจะเคลียร์ประวัติของท่านอาจจะเคลียร์ความผิดของท่าน เพราะเคลียร์จบแล้วเหมือนบางคนผมเคลียร์หมดแล้ว ผมไม่มีอะไรแล้วผมก็เป็นสสได้ เพราะเงินก็ยังมีฐานะก็มีอะไรก็มีท่านก็เป็นสสได้ บางคนนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยมึงเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงวะมึงขึ้นมาตำแหน่งนี้ได้ยังไงวะ เฮ้ยแต่ก่อนมึงเป็นอย่างนี้วะ คือคนสงสัยกันมาก นะแล้วเขาประกาศล่วงหน้าด้วยจะเป็นรัฐมนตรี ผมไม่ขัดข้องหรอกคุณชนภัทร ไม่ขัดข้อง นะ คุณมาเป็นสสก็เพราะประชาชน นี่คือระบอบประชาธิปไตยครับคือ ปกครองโดยประชาชนเลือกโดยประชาชนเมื่อประชาชนสงขลาเลือกคุณไปผมเคารพคนสงขลาครับที่เขาเลือกคุณน่ะ
อ่ะ
แล้วถ้าคุณไปเป็นรัฐมนตรี
พี่ปุรวี
มันไม่มีอะไรที่ผมจะต้องมานินทาหรือว่าดูถูกดูแคลนอะไรคุณเลย
ครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะคุณมาจากประชาชนน่ะ
พี่ปุรวีเคารพคนสงขลาที่คนสงขลาเลือกคุณชนภัทรแต่ผมขอตำหนิคนสงขลานะครับที่เป็นคนเลือกชนภัทรส่วนหนึ่งอาจจะไม่รู้ว่าคุณชนภัทรมีประวัติเป็นมาเป็นอย่างไรหรือบางส่วนอาจจะเคยรับเงินจากใครก็ไม่รู้แล้วก็มาเลือกคุณชนภัทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นการวัดความผิดความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขตในจังหวัดสงขลาที่จะเลือกคุณชนภัทรอีกครั้งหนึ่งผมพูดอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับว่ามันจะเป็นการวัดศีลธรรมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของคุณคนในจังหวัดสงขลาเขตที่คุณชนภัทรลงว่าคุณเลือกสสคนอย่างนี้เขาบอกกันว่าคุณภาพของสสก็คือคุณภาพของประชาชนที่เลือกเอง คนเลวมันถึงเลือกคนเลวคนชั่วมันถึงได้เลือกคนชั่วอย่าให้เป็นอย่างนี้นะครับคราวที่แล้วถือว่าคุณไม่รู้ประวัติแต่คราวนี้ประวัติมันเปิดเผยออกมาหมดเรียบร้อยแล้วแล้วขอตำหนิท่านนายกด้วยนะครับกับผบ.ตร.ที่ปล่อยให้คุณชนภัทรเนี่ยที่มีประวัติอย่างนี้ยังทำหน้าที่สสได้อยู่
ครับ ใช่
มันไม่ถูกต้องถูกไหมฮะพี่มันควรจะเอาเขาออกไปคือมันมีประวัติอย่างนี้ก็ออกไปเคลียร์ก่อนหลุดออกจากสสก่อนรวมไปถึงสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับต้องเอาออกจากตำแหน่งสสก่อนหรือเบรกก่อนแล้วค่อยเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาเป็นสสไม่ใช่นั่งโดเดขนาดนี้ครับ
คือ ครับครับ ต้องรีบดำเนินการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน นะครับ เพราะว่าเมื่อมันมาถึงขนาดนี้เส้นทางการเงินมันมีแล้วก็ถูกเป็นคดีนะครับเป็นคดีตำรวจสอบอยู่อะไรอยู่เนี่ย คือแต่ก่อนเนี่ย พี่น้องชาวสงขลาเขาไม่รู้หรอกถ้าเขารู้เขาไม่เลือกหรอกครับ เขาก็บอกผมเขาไม่รู้ เขานึกเขาเป็นคนดี นะทำไปทำมาเอ้าเส้นทางการเงินเป็นสแกมเมอร์อะไรต่างๆเขาไม่รู้ แต่จะเป็นสแกมเมอร์จริงหรือไม่จริงนั่นก็คือเราต้องสันนิษฐานไว้ก่อนไงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์คดีมันยังไม่จบ นี่ก็ว่ากันตามความยุติธรรมนะความเป็นธรรมแต่เราเอามาวิจารณ์ได้มาพูดได้ว่ามันมีเรื่องมีคดีสอบกันอยู่อย่างนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วถ้ามันจบวันไหนนั่นแหละคือคำตัดสินจาก สถาบันยุติธรรมที่เขาจะ ตัดสิน นะเพราะบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เราก็ต้องว่ากันเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปกล่าวโครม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 ผมเข้าใจ นะผมเข้าใจว่าหนึ่งยังไม่ได้รับการตัดสิน ว่าผิดหรือถูกแต่พฤติกรรม มันบอกจากเส้นทางการเงินจากหลักฐานอะไรต่างๆซึ่งทำให้คนเชื่อ เมื่อทำให้คนเชื่อก็ทำให้คนคิดไปว่าเฮ้ยมึงเลือกผู้แทนอย่างนี้ได้ยังไง นะ นี่มันก็เป็นทางสองแพร่งเหมือนกันนะคุณนุ
ครับ ถ้าศาลยังไม่ตัดสินก็ถือว่าคนคนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้เราเข้าใจ แต่ถ้าคนคนนั้นมีข่าวพัวพันเกี่ยวกับเว็บพนันและมีเส้นทางการเงินที่ชัดเจน
ครับ
คุณไม่ควรจะเลือกคนเหล่านั้นไหม คนที่มีความเกี่ยวข้องต่อให้มันยังศาลไม่ตัดสินคุณก็ไม่ควรจะเลือกคนคนนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณควรจะเลือกคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนดีไม่มีสีเทาไม่มีข่าวพัวพันมาเป็นสสเอาเป็นว่าจะเป็นการวัดใจชาวสงขลานะครับว่าที่ผ่านมาที่คุณเลือกคุณชนภัทรเนี่ยเพราะคุณไม่รู้จริงแต่ว่าตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามีประวัติอะไรต่างๆนานาแม้ศาลยังไม่ตัดสินการเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างที่ผมบอกฮะมันจะเป็นการวัดศีลธรรมจรรยาของชาวสงขลานะครับเวลาเหลืออีก1นาทีนะครับสรุปให้ถามพี่บุรวีเป็นคำถามสุดท้ายนะครับคุณอันวาบอกว่าคุณอันวาเนี่ยจะรับชาวเขมรเนี่ยชาวกัมพูชาเข้าไปเป็นแรงงานที่มาเลเซียครับ
ใช่
คิดยังไงครับ
ก็ไปเลยเพราะทางเราท่านนายกอนุทิน ไม่ต่อสัญญาให้ทั้งหมด ก็ดีครับเอาจากพี่น้องชาวลาวเข้ามาก็แล้วกัน คือท่านก็ทำถูกแล้วนี่นั่นก็เป็นการตบหน้าสั่งสอนคนเขมร นะตบหน้าสั่งสอนไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ก็เอาชาวมาเลเอาชาวสปป.ลาวเข้ามา แต่ก็เสียใจแทนเสียใจพี่น้อง ชาวกัมพูชาด้วยไม่รู้จะว่าไงเพราะว่า ผู้นำของคุณมันเฮงซวย คุณต้องโทษผู้นำคุณไม่ใช่มาโทษผู้นำไทย ผู้นำไทยก็ต้อง เป็นผู้ที่รักความยุติธรรมและรักความถูกต้อง ความถูกต้อง ก็คือจะต้องไม่ให้ คุณได้ทำงาน ในขณะที่ผู้นำของคุณกำลังอาละวาด โดยการเอาทุ่นระเบิดไปวางเพื่อหมายจะฆ่าทหารไทยฆ่าพี่น้องคนไทยคุณฆ่าไปกี่ศพแล้ว พี่น้องชาวเขมรต้องเข้าใจนะถ้าฟังภาษาไทยรู้เรื่อง คุณต้องหันไปตบหน้าไอ้ฮุนเซนหันไปตบหน้าไอ้ฮุนมาเน็ต นะ ฉะนั้น เรื่องของการเมืองเนี่ย ที่มาบีบ หนูท่อให้หลุดนายกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมือง นะที่ร่วมกันทำอันวา อิบราฮิม โดนัลด์ทรัมป์หรือใครก็แล้วแต่ โดยไม่มีเหตุผล เหตุผลอย่างเดียวก็คือคุณไปยืนเคียงข้างกัมพูชา แล้วคุณก็จะบีบนายก ของเราให้พ้นจากตำแหน่ง นะเพื่อให้มีการเลือกตั้งแล้วคุณก็เอาพรรคการเมืองที่คุณพอใจนะเข้ามา พรรคการเมืองที่คุณพอใจแต่ประชาชนเขาไม่พอใจกับพรรคการเมืองนั้น เพราะประชาชนคนไทยเขารักสถาบันครับ ผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน นะ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวียมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจบรายการนะครับต้องให้กำลังใจท่านนายกอนุทินนะครับในการที่จะไม่ยอมหงอต่อมหาอำนาจนะครับเราเป็นประเทศอธิปไตยนะครับไม่มีเรื่องไหนสำคัญเท่ากับอธิปไตยของชาตินะครับเรื่องเศรษฐกิจแม้ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าถ้าประเทศไม่สามารถดำรงความเป็นประเทศไทยได้ต่อให้มีเศรษฐกิจดีขนาดไหนประเทศไทยก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กำลังใจท่านนายกนะครับและสุดท้ายแล้วก็ฝากไปถึงฝ่ายค้าน ทั้งสองพรรคด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณไม่สามารถที่จัดการเรื่องกัมพูชาได้เพราะฉะนั้นคุณหุบปากไว้ก่อนจะเป็นการดีที่สุดนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องให้กำลังใจชาวมาเลเซียทุกท่านนะครับว่าต่อไปคุณจะมีแรงงานชาวกัมพูชากว่า2ล้านคนที่จะเข้าไปทำงานในมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นชาวกัมพูชาจะเป็นเพื่อนใหม่ของชาวมาเลเซียทุกคนดีใจไหมครับถ้าดีใจหรือไม่ชอบยังไงก็ ต่อว่าไปที่นายกของคุณนะครับคุณอันวาที่เปิดประตูให้แรงงานกัมพูชาเข้าไปทำงานที่บ้านของคุณนะครับแต่สำหรับคนไทยเราดีใจมากๆเลยครับ ต่างคนต่างอยู่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับประเทศไทยเวลานี้เพราะว่าคุณเซนคุณมาเน็ตคุณสั่งสอนให้ชาวกัมพูชาเกลียดประเทศไทยตำราเรียนของคุณก็เกลียดประเทศไทยถ้าคุณเกลียดมากคุณก็ไม่ต้องเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจนะครับโทร 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอดี้ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ